พอเรียกแท็กซี่นะ รถที่มานะครับมันเก่าแก่มากเลยครับถ้าอยู่ออสเตรเลียก็ไม่มีทางที่มันยังวิ่งได้ แล้วก็ถามว่าไปไหนก็ผมไม่รู้เรื่องเลยครับว่าไปไหนแปลว่าอะไรแต่เราเดาได้แล้วมัน ผมเลยให้เขาดูผมบอกว่าโอเค ผมก็เลยเข้าไป เขาวิ่งออกจากดอนเมืองแบบเร็วมากแล้วก็อยู่ในช่องในเลน ไม่เกิน5วินาทีก็ต้องเปลี่ยนอีกแล้ว ผมก็เลย นั่งแล้วก็ไปหาอะไรแล้วเข็มขัดนิรภัยนะครับ ไม่มีเลยครับในนั้นผมก็เลยนั่งผมนึกว่าชิบหายจะตายนะในประเทศนี้ ผมจะชีวิต จะต้องสิ้นสุดนะครับต้องดับ บนแท็กซี่นี้ในถนนอะไรไม่รู้ แล้วก็พอแบบเข้าไปเลย รถจราจรมันบ้าๆบอๆรถเยอะแล้วก็ไม่มีใครทำตามกฎจราจร แล้วก็ ผมจำได้ว่าประมาณครึ่งทาง แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังจะมาย้อนศรใช่ไหมครับ อันตรายมากนะ ทำไมตำรวจไม่จับมาใกล้ๆนะครับ ก็เป็นรถตำรวจพอดี